คืองานวันนี้ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของแผนงานท้าทายยุติธรรมยุติธรรมท้าทายนะครับ ในการที่เรา ได้ทำการวิจัยไปแล้ว โดยเราวิจัยว่าเราอยากจะให้ ทำยังไงให้เด็กและเยาวชนที่ กระทำความผิดไม่กระทำความผิดซ้ำอีกประการแรกนะครับ อีกประการนึงคือทำยังไงให้เด็กและเยาวชนเนี่ยไม่ไม่มากระทำความผิด อันนี้เป็นสองอย่าง โดยเราก็ได้ทำการวิจัยโดยแยกออกเป็นแปดแผนงานนะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่เราได้สรุปแผนงานทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะ ไปสู่ ทางด้านให้ทุกๆทุกๆหน่วยงานหรือทุกๆที่นำไปใช้ในการได้เข้าใจร่วมกัน แล้วก็นำไปเผยแพร่ แล้วก็เอาไปสู่ต่อการปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม ก็ถึงได้ได้ได้มีงานวันนี้ขึ้นนะ
ท่านคะไฮไลท์ของแผนงานนี้แผนงานไหนที่จะไปใช้ได้ทุกหน่วยงาน
คือคือในในในทั้งแปดอันเนี่ยนะครับ ใช้ได้ทุกทุกแผนเลยนะครับ ก็เป็นอันที่เราได้ได้วิจัยมาอย่างดีทำมาต่อเนื่องสามปีแล้วนะครับ ในในการที่จะให้เกิดผลผลิตนี้ขึ้นมา วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะเอาผลผลิตนั้นนะมาเผยแพร่ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับ
ค่ะท่านคะแผนไหนที่ท่านอยากให้ไปใช้มากที่สุดอะคะหนึ่งสองสาม
มัน แผนอันแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการจับคู่ เกี่ยวกับการจับคู่เรื่อง การอาชีพอาชีพทำงานเนี่ยครับ เพราะว่าเราเราก็มองว่าเด็กเนี่ยถ้าเขามีงานทำมีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวเขาในการปฏิบัติเนี่ยเขาก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการทำความผิดนะครับ อันที่สองก็คือเรื่อง เรื่องบัดดี้ในการให้ความปรึกษาเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในการที่จะ สมมติว่าเขาจะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือมีความคิดอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเขาก็มีไอดอลหรือมีคนที่เป็นนักจิตวิทยาได้คุยกับเขาเนี่ยเขาก็จะไม่ ไม่ไม่ไปทำความผิดนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องการตรวจสอบเส้นผมนะครับอย่างด้านยาเสพติดอันนี้มันได้ผลมากนะครับ แล้วก็ไปสู่การปฏิบัติเป็นรูปธรรมเลยมีข้อกฎหมายมีอะไรออกมาให้ให้เอาไปใช้ได้ ซึ่งอันนี้เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไปไปเสพอีกไหมไปใช้นั่นอีกไหมนะครับ อันนี้เราก็จะป้องกันการกระทำความผิดซ้ำได้ อันนี้เป็นถ้าถ้าไล่หนึ่งสองสามผมก็ว่าสามอย่างนี้ที่ผมมองว่าเป็นประโยชน์ต่อต่อ ต่อสังคมในการที่เอาไปใช้ได้ และแก้ปัญหาได้จริงๆนะครับ
ในในเฟสต่อไปท่านคิดว่าจะมีการขยายผลในรูปแบบไหนบ้างไหมครับ
คือถ้าพูดถึงว่าอย่างเงี้ยที่เราบอกว่าวันนี้เป็นวันปิดใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นการ kick off อย่างที่เราได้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 บนเวทีไปแล้วนะครับ ว่าเรา kick off kick off อะไร kick off คือนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปสู่การปฏิบัติได้จริง ถ้าจะไปสู่การปฏิบัติได้จริงยังไง ก็คือเราต้อง นำสิ่งเหล่านี้ไปแพร่เผยแพร่ให้ทางประชาชนรู้ แล้วก็เอาไปสิ่งเหล่านี้ไปให้ทางหน่วยงานทางภาคีเครือข่ายของเราเนี่ยได้นำนวัตกรรมสิ่งเหล่านี้เอาไปใช้จริงๆในในวงกว้างขึ้น การวิจัยเราอาจจะกำหนดจังหวัดกำหนดในขอบเขตแคบๆแต่ว่าพอถึงเวลาการปฏิบัติเราจำเป็นที่ต้องเอาสิ่งเหล่านี้ไปปฏิบัติในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็เราก็ต้องตามประเมินอีกทีว่าสิ่งที่เราไปทำแล้วเนี่ยจากที่เราเป็นวงแคบไปเป็นวงกว้างแล้วมันได้ผลหรือได้สัมฤทธิผลยังไงต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะความท้าทายในการวิจัยครั้งนี้คืออะไรคะค่ะ
ความท้าทายครับ main point ของเรื่องนี้ก็คือว่าทำยังไงให้เด็กไม่กระทำความผิดซ้ำอีก แล้วทำยังไงที่ไม่ให้เด็กที่ไม่เคยกระทำความผิด ไม่กระทำความผิดอีก อันนี้เป็นความท้าทายของเราที่ที่เป็น main point ของเรื่องนี้ในการศึกษา
ค่ะถามภาพรวมหน่อยนะคะว่าการกระทำผิดของเด็กและเยาวชนนะคะมีอะไรบ้างแล้วก็ที่ทำกระทำซ้ำอีกอ่ะเป็นมีตัวเลขประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือคือเรื่องเรื่องตัวเลขนี่อาจจะบอกได้แค่ว่ามันมากขึ้นน้อยลง แต่ว่าเอ่อเราจะคงจะกำหนดเป็นรายละเอียดมากไม่ได้นะครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยในในเรื่องการกระทำความผิดของของเด็กเนี่ยเราเป็นการกระทำความผิดที่หลากหลายมากนะครับในในช่วงปัจจุบันที่เกิดขึ้น แต่ว่าเรื่องนี้ที่เขาเน้นกันมากก็คือเรื่องยาเสพติดนะครับ ซึ่งเด็กอาจจะถูกใช้เป็นเครื่องมือ หรืออาจจะหลงผิดถูกชวนเข้าไปอะไรพวกนี้นะครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราจะพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงจุดนี้ครับ
ค่ะ งานนวัตกรรมวันนี้นะคะ มันอยู่ในแผนอันไหนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคะ
งานนวัตกรรมนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้มันอยู่ในในในเมนหลักของสำนักงานแห่งชาติเลยนะครับ ในการที่เราจะต้องสร้างองค์ความรู้ในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆ ในการที่จะไปสู่การปฏิบัติที่ที่จะไปสู่การปฏิบัติได้ แล้วก็เป็นผลจริง โดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กและเยาวชนกระทำความผิด ซึ่งเป็นเรื่องหลักของสำนักงานแห่งชาติอย่างหนึ่งที่ต้องแก้ แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะช่วยกันโดยเอานวัตกรรมพวกนี้ไปใช้ได้เนี่ยและแก้ได้ปัญหาสังคมมันก็จะลดลงครับ
ถามนักวิจัยนิดนึงนะคะ
ตัวอย่าง
เรื่องของการต่อยอดนำไปใช้ได้จริงเนี่ยเราจะทำยังไงคะ
การต่อยอดที่เราจะนำไปใช้ได้จริงเนี่ยคือตอนนี้เรามีการทำเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะในเรื่องของการสร้างอาชีพให้เด็กการลดหรือการบำบัดเด็กที่ติดยาเสพติดอันนี้คือการที่เราจะต่อยอดในอนาคตนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาเด็กกลุ่มเสี่ยงกลุ่มเด็กกลุ่มเสี่ยงในสังคมเนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะคะเราจะทำอย่างไรที่จะมีการให้ให้องค์ความรู้เขานะคะในส่วนของการพัฒนาองค์ความรู้การแก้ไขการเป็นที่ปรึกษาและทำโครงการโครงการที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์มากก็คือโครงการ Buddy Cop Buddy Cop ซึ่งเราจะมีเรื่องของการเป็นที่ปรึกษามีฮีโร่ซึ่งเป็นนักเรียนร้อยตำรวจนะคะที่สมัครใจเป็นฮีโร่ในการให้คำปรึกษาแล้วก็ตำรวจ
ค่ะ
นักจิตวิทยาต่างๆนะคะอันนี้เราเราขยายผลไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะเพราะว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างที่จะรุนแรงในเด็กและเยาวชนเนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือคดียาเสพติด
ถ้าผลการวิจัยนี้ส่งผลต่อการพัฒนาเยาวชนแล้วก็เด็ก เราจำเป็นไหมหลังจากนี้ที่เราจะนำผู้ปกครองหรือคนที่อยู่ในแวดล้อมของเด็กเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ครับ
ค่ะตอนตอนนี้เนี่ยโครงการของอาจารย์วัชรีท่านดึงผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมนะคะในการพัฒนาและแก้ปัญหานะคะ แล้วนอกจากผู้ปกครองแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของการปรับแก้กฎหมายบางส่วนที่ผู้ปกครองต้องร่วมในการรับผิดชอบด้วยนะคะถ้าเด็กกลับไปกระทำผิดซ้ำนะคะผู้ปกครองมีหน้าที่ต้องดูแลเด็กนะคะไม่ให้กลับไปกระทำผิดซ้ำในในส่วนของของศาลก็น่าสนใจนะคะถ้ามีถ้าถ้ามีประเด็นเรื่องของศาลที่จะเอาไปนำไปใช้ประโยชน์
โทษนะคะยาเสพติดนี่เป็นยาประเภทไหน
ยาเสพติดที่ที่เด็กติดกันนะคะตอนนี้มันจะมีทั้งยาไอซ์นะคะยาไอซ์แต่ยาบ้าก็มีในในส่วนของพื้นที่นะคะแต่ในในวัยรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นยาไอซ์
ในความร่วมมือกันในกับกระทรวงมหาดไทยก็ดี ตอนนี้มีร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติในลักษณะเชิงปฏิบัติยังไงบ้างไหมคะ กรมราชทัณฑ์หรือว่าอะไร
ใน คือตอนนี้สิ่งที่เรามีความร่วมมือกันนะคะถ้าเป็นราชทัณฑ์จะเป็นเป็นผู้ใหญ่อะค่ะแต่ของเราเนี่ยจะเป็นเด็กและเยาวชนเราก็มีการมีส่วนร่วมกับศูนย์ฝึกนะคะของกรมพินิจและคุ้มครองเด็ก แล้วก็มีในส่วนของสถานพินิจต่างๆนะคะส่วนมหาดไทยเนี่ยคือกรมกรมการปกครองทั้งหมดองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้เราดึงนะคะเทศบาล ตอนอาจจะเป็นต้นแบบคือเทศบาลสัมพันธ์นะคะ เทศบาลสัมพันธ์เนี่ยเป็นต้นแบบในการที่ทำโครงการร่วมกับโรงเรียนและตำรวจในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้โดยเฉพาะนะคะ
การขยายผลไปยังสนต่างๆทั่วประเทศเรามีการเผยแพร่กันยังไง
เราเผยแพร่เรื่องที่หนึ่งก็คือเราดึงตำรวจในแต่ละพื้นที่นะคะที่เราทำเรื่องภาคีเครือข่ายดึงตำรวจเข้ามานะคะในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้ในการให้ความรู้และการเผยแพร่กิจกรรมแผนเราทั้งหมดนะคะเรามีตำรวจเข้ามาเป็นส่วนร่วมในการทำกิจกรรมวิจัยด้วยกันนะคะ หนึ่งเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการให้ความรู้ด้านยาเสพติดการป้องกันการปัญหายาเสพติดนะคะและก็เรื่องของการให้ความรู้ด้านการบำบัดสำหรับเด็กที่ติดไปแล้ว
เรื่องเรื่องนี้เนี่ยจะให้มันแก้ไขได้อย่างรวดเร็วเนี่ยอาจารย์มองว่ามันต้องอาศัยปัจจัยอะไรยังไงครับให้มันรวดรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพ
ถ้าจะให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพเนี่ยต้องอาศัยในเรื่องตอนนี้เราใช้แพลตฟอร์มเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วมเพราะว่ามันไปเร็วเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาจะสนใจเทคโนโลยีนะคะในการที่จะมาใช้ความรู้ความรู้ต่างๆนะคะ ใน เราเราคิดว่าแพลตฟอร์มเทคโนโลยีหรือว่าการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีเนี่ยมีผลที่ทำให้เด็กเอาไปใช้ประโยชน์และก็สิ่งที่สำคัญคือทุกองค์กรเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นผู้วิจัยและเป็นที่ปรึกษาเราสร้างเครือข่ายพันธมิตรในลักษณะนี้เนื่องจากความเป็นโรงเรียนและตำรวจที่มีเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านศาลท่านก็มาเป็นที่ปรึกษาแผนงานนี้นะคะคือในกระบวนการยุติธรรมเรามีส่วนร่วมทั้งหมดนะคะ แล้วก็
ถ้า เอาต่อเลยครับ ถ้าผลวิจัยนี้เกี่ยวกับเด็กและเยาวชนจะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมคะที่หลังจากนี้เราจะมีการลงพื้นที่ที่จะไปอยู่ในโรงเรียนหรือว่าเป็นในภาคส่วนอื่นๆ เป็นการบูรณาการที่มันกว้างกว่าการที่จัดอีเวนต์ในวันนี้
อ๋อตอนนี้เราลงพื้นที่โรงเรียนอยู่แล้วค่ะโรงเรียนตอนนี้มีเครือข่ายโรงเรียนอยู่ประมาณสิบโรงเรียนนะคะที่เขามาเป็นเครือข่ายของ เมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะอันจูด้านี่แหละคือเด็กเข้ามาอยู่ในเครือข่ายของจูด้าหมดแล้วประมาณสิบโรงเรียนในในพื้นที่แต่ละพื้นที่มีหลายหลายจังหวัดนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองลองดูในตรงโปสเตอร์ก็ได้ค่ะก็จะมีตรงส่วนนี้เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายในการที่เป็นเครือข่ายในการสร้างในการรับรับความรู้เรื่องนี้แล้วก็เราก็เข้าไปบรรยายที่โรงเรียน
ขอให้ท่าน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 สรุปนิดนึงครับท่านครับ
ไม่ถามท่านสาบ้างครับ
ถามถามท่านผู้พิพากษาป่ะ
ถามพวกสาบ้างท่านเป็นที่
ครับครับ
โดยโดย
ปรึกษา
สักครู่นะครับสักครู่นะขอขอขอติดไมค์ก่อนนะครับขอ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 ติดไมค์ท่านผู้พิพากษาแป๊บนึงครับ
โดยคณะ
ขอบคุณครับ